สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เรามาเรียนกันเรื่องการเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ Comparison of adjective ไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ การเปรียบเทียบคำคุณศัพท์ภาษาอังกฤษมี 3 ระดับคือ 1. ขั้นปกติหรือขั้นธรรมดา positive adjectives 2. ขั้นกว่า comparative adjectives และ 3. ขั้นสูงสุด superlative adjectives ซึ่งแต่ละขั้นจะมีวิธีการใช้อย่างไร เราไปติดตามชมกันได้เลยนะคะ การใช้คำคุณศัพท์ในการเปรียบเทียบขั้นปกติ positive adjective เป็นการเปรียบเทียบความเท่ากันนะคะ มีโครงสร้างประโยคก็คือ ประธานบวก verb to be บวก as adjective แล้วก็ as ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ Ari is as tall as his sister. Ari สูงเท่ากันกับน้องสาวของเขาค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ This bag is as cheap as that one. กระเป๋าใบนี้ราคาถูกเท่ากันกับใบนั้นเลย ต่อไปเป็นการใช้คำคุณศัพท์ในการเปรียบเทียบขั้นกว่านะคะ comparative adjectives นะคะ ก็คือการเปรียบเทียบของ 2 อย่างนะคะมีโครงสร้างประโยคสามารถเขียนได้ 2 แบบนะคะ ก็คือแบบแรกนะคะ ก็คือประธานบวก verb to be บวก adjective ที่เติม er นะคะ แล้วก็บวกด้วย than ค่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างกันนะคะ มาดูตัวอย่างแรกนะคะ Rabbit is smaller than lion. เราจะสังเกตนะคะ small เติม er นะคะ แปลว่าเล็กกว่านะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ My house is bigger than yours. My house is bigger than yours. บ้านของฉันใหญ่กว่าบ้านของคุณค่ะ Bigger big เติม er นะคะ เป็น bigger แปลว่าใหญ่กว่าค่ะสำหรับคำคุณศัพท์ที่มี 3 พยางค์ขึ้นไปนะคะ เราจะใช้โครงสร้างประโยคแบบที่ 2 ค่ะ ก็คือ ประธานบวก verb to be บวก more บวกด้วย adjective ตามด้วย than ค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ The pink car is more expensive than the blue car. The pink car is more expensive than the blue car. รถคันสีชมพูแพงกว่ารถคันสีน้ำเงินค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ Sophia is more beautiful than Anna. Sophia is more beautiful than Anna. Sophia สวยกว่า Anna ค่ะ ต่อไปเรามาดูการใช้คุณศัพท์เปรียบเทียบขั้นสูงสุดนะคะ ก็คือเราจะเปรียบเทียบของ 3 อย่างขึ้นไป หรือว่าคน 3 คนขึ้นไปนะคะ การเปรียบเทียบแบบนี้นะคะ เราสามารถเขียนได้ 2 แบบนะคะ ก็คือ 1. ประธานบวก verb to be บวก the แล้วก็ adjective ที่เติม est นะคะ ส่วนแบบที่ 2 ก็คือประธานบวก verb to be บวก the most แล้วก็ adjective นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันค่ะ มาดูตัวอย่างแรกกันนะคะ The elephant is the biggest animal. The elephant is the biggest animal. ช้างตัวโตที่สุดนะคะ มาดูตัวอย่างต่อไปกันนะคะ Mita is the tallest girl in the room. Mita is the tallest girl in the room. มีตาสูงที่สุดในห้องนี้ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ The tiger is the most dangerous of all. The tiger is the most dangerous of all. ในบรรดาทั้งหมดนี้นะคะ เสืออันตรายที่สุดค่ะ วิธีการทำคำคุณศัพท์ให้เป็นขั้นกว่าและก็ขั้นสุดนะคะ 1. กรณีคำคุณศัพท์นั้นมีพยางค์เดียว จะทำเป็นรูป comparative หรือขั้นกว่าโดยการเติม er ท้ายคำ และทำเป็นรูป superlative หรือขั้นสูงสุด โดยการเติม est ท้ายคำค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ small, smaller, the smallest 2. ในกรณีคำศัพท์คำคุณศัพท์นั้นนะคะ มีพยางค์เดียวที่มีสระตัวเดียว และก็ตามด้วยพยัญชนะตัวเดียว เราเติมพยัญชนะตัวสุดท้ายของคำนั้นซ้ำลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เติม er หรือ est แล้วแต่กรณีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น big เป็น bigger, biggest เราจะสังเกตนะคะว่าจะเติมตัว g เพิ่มเข้าไปนะคะ ก่อนที่จะเติม er หรือ est ค่ะ ข้อ 3 นะคะ คำคุณศัพท์พยางค์เดียวที่ลงท้ายด้วย e ให้ตัด e ท้ายคำออก แล้วก็เติม er หรือ est แล้วแต่กรณีนะคะ เช่น nice, nicer, nicest ข้อ 4 นะคะ คำคุณศัพท์ที่ลงท้ายด้วย y ให้เปลี่ยน y เป็น i ก่อนนะคะ แล้วก็เติม er หรือ est ค่ะ เช่น dry, drier, driest, easy, easier, easiest 5. คำคุณศัพท์สองพยางค์ที่ลงท้ายด้วย ed, ing, full, less, est ทำเป็นรูป comparative โดยการเติม more หน้าคำ และทำเป็นรูป superlative โดยการเติม the most หน้าคำ เช่น boring, more boring, the most boring, faithful, more faithful, the most faithful.
6. คำคุณศัพท์และคำกริยาวิเศษณ์ตั้งแต่สองพยางค์ขึ้นไป ทำเป็นรูป comparative โดยการเติม more หน้าคำ และทำเป็นรูป superlative โดยการเติม the most หน้าคำ เช่น dangerous, more dangerous, the most dangerous, beautiful, more beautiful, the most beautiful. 7. คำคุณศัพท์บางคำที่ไม่อาจเปลี่ยนรูปไปตามโครงสร้างดังกล่าวข้างต้นได้นะคะ โดยเมื่อเป็นการเปรียบเทียบขั้นกว่าและก็ขั้นสุดคำคุณศัพท์นั้นๆ จะเปลี่ยนรูปไปเลย อันนี้มีจำนวนไม่เยอะนะคะ เช่น good เปลี่ยนเป็น better, best, bad, worst, worst. Many หรือ much เปลี่ยนเป็น more กับ most. Little เปลี่ยนเป็น less กับ least. Far เปลี่ยนเป็น farther หรือ further, farthest หรือ furthest นะคะ
เป็นไงกันบ้างคะทุกคนหลังจากที่เราเรียนเนื้อหากันไปแล้ว เดี๋ยวเราลองมาทำแบบทดสอบกันดูนะคะว่าเราเข้าใจเนื้อหามากน้อยแค่ไหน ไปทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ ใครทำถูกหมดทุกข้อบ้างคะ เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือให้เลยค่ะ ถ้ายังพอมี เวลานะคะ เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมกันดูนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน ภาษาอังกฤษไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษแค่เราหมั่นฝึกฝนแล้วก็นำไปใช้บ่อยๆ แค่นี้เราก็สามารถที่จะเก่งภาษาอังกฤษได้แล้วนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะครูปอนก็ขอหยุดไว้เพียงแค่นี้ก่อน ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่องของครูปอนไว้นะคะครูปอนจะหมั่นทำคลิปดีๆ มาให้ทุกคนได้ติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย